โดยภายในงานบุญท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนช่วงบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันรับบุญหล่อหลอมกิจกรรมชาวพุทธด้วยการช่วยกันเตรียมงานบุญทอดกฐินของที่วัดพระธรรมกายดีซี ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆ นี้ค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ